เราถอดแมสได้ไหม ถอดได้นะ ต่อไป ก็ พร้อมนะรอแป๊บ ครับก็ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก่อน ขอขอบคุณนะครับที่ที่ท่านได้สละเวลานะครับมารับฟังนะครับการชี้แจงข้อเท็จจริงและการแถลงข่าวของกองบังคับการตำรวจทางหลวงในวันนี้นะครับผมพลตำรวจตรีเอกราช ลิ้มสังกาศ นะครับผู้บังคับการทางหลวงและท่านรองผู้บังคับการนะครับทั้งสามท่าน นะครับก็ตามที่ได้มีคลิปนะครับตามที่ได้มีคลิปนะครับการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับในหน่วยบริการ ของขลุงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ได้เผยแพร่นะฮะออกไปตาม ไม่เป็นไรฮะ เอาไมไมไมโครโฟนมันหอนกับลำโพงใช่ไหมฮะ โอเค นะครับแล้วก็เผยแพร่ไปตามสื่อมวลชนตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอย่างแพร่หลายเนี่ยนะครับ จนทำให้พี่น้องประชาชนในสังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับจากจากข้อความเป็นเท็จดังกล่าวนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ย บางส่วนเองนะครับก็เชื่อว่า ทาง นะครับบางส่วนเองก็เชื่อว่า มีความเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานจราจรซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ร้ายแรงนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าหากพี่น้องประชาชนเชื่ออย่างนั้นเนี่ยนะครับมันจะนำมาซึ่งการที่ทำให้ประชาชนผู้ได้เกิดความเชื่อในข้อเท็จจริงที่ผิดเพี้ยนไปดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง นะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะเจ้าพนักงานตำรวจก็ดีหรือเจ้าพนักงานจราจรก็ดี นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดนะครับอันตรายนะครับต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเกิด จากอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ไม่ตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะควรครับ
ตัวไหนนะ
ตัวเนี้ยครับตัว ไวเลสอ่ะ
ยกมานี่เลยไหมยกมาให้ผมทางนี้ได้ไหมมามาข้างๆผมนี่
ปิดแล้วครับปิดแล้วยังดังนะ
ได้แล้วเนาะ โอเคหรือไม่ก็เอาเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับอันนี้มันจะส่งผลนะครับถึงพี่น้องประชาชนโดยรวมเลยนะครับไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะครับที่เรามีหน้าที่ดูแลอยู่แม้กระทั่งในเรื่องของอาชญากรรมต่างๆนะการเผยแพร่ยาเสพติดก็มักจะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะคิดดูนะครับว่าถ้าสังคมเนี่ยไม่ไม่มีความเชื่อถือศรัทธาในหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นแค่ไหน นะครับดังนั้นผมในฐานะนะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวงและกองบังคับการตำรวจทางหลวงก็ขอยืนยันนะครับว่ากองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยครับเป็นหน่วยงานในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเราเป็นเจ้าพนักงานตำรวจนะครับในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนบนทางหลวง นะครับเราเป็นเจ้าพนักงานตำรวจและเป็นเจ้าพนักงานจราจรตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับอีกครั้งนะครับเรายังเป็นเจ้าพนักงานทางหลวงตามพระราชบัญญัติทางหลวงอีกส่วนหนึ่งด้วย ดังนั้นการปฏิบัติหน้าที่ของเราบนทางหลวงนะครับเป็นไปตามหน้าหน้าที่ นะครับเป็นไปตามหน้าหน้าที่ตามกฎหมายอันนี้เรียนเรียนยืนยันนะครับกับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้นะครับจากพฤติกรรมของบุคคลดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งแสดงออกถึง ความคิดเห็นอันไม่สุจริตนะที่วิญญูชนพึงมีนะครับ วิญญูชนพึงมีคืออะไรนะคือการที่ถ้าคุณสงสัยนะในอำนาจหน้าที่ตำรวจเองก็อยู่เบื้องหน้าคุณแล้วเนี่ยนะอยู่ตรงนั้นเนี่ย ทำไมคุณไม่ถามเขาก่อนที่คุณจะมาแสดงข้อความมันเป็นเท็จที่ทำให้ประชาชนหลงเชื่ออันนั้นเราก็มองว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่การแสดงความคิดเห็นนะครับที่วิญญูชนพึงมีโดยสุจริต ดังนั้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับทำให้ เจ้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ดีทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงก็ดีนะครับถูกด้อยค่านะแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับและเราเป็นองค์กรนะฮะต้องเรียนว่ากองบังคับการตำรวจทางหลวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ดูแลสังคมให้เกิดความสงบสุขถ้าเราถูกด้อยค่าอย่างนั้นนะครับองค์กรในเรื่องของการดูแลบังคับใช้กฎหมายถูกด้อยค่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันก็คงปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับดังนั้นทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นะครับก็จึงได้ไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดทางเทคโนโลยีนะครับหรือปอทนะครับให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ได้รับโทษอย่างถึงที่สุดและเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะ ต่อไปสำหรับบุคคลอื่นนะครับเพื่อจะได้นำมาซึ่งความสงบสุขแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม นะครับท้ายนี้ก็ผมก็ขอยืนยันนะ ขอยืนยันขอฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ นะครับไปสู่ประชาชนในสังคมว่ากองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับมีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน นะครับให้สมกับภารกิจหน้าที่ของตำรวจที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับถ้ามีคำถามเรียนเชิญ
ครับมีท่านใดมีคำถามไหมครับครับผมเชิญครับ
เอ่อผู้ที่กระทำผิดเนี่ยเขามากันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นบุคคลครับบุคคลเดียวหรือว่าไง
ก็ออกมาสองคนนะครับในวันเกิดเหตุจริงๆแล้วในวันเกิดเหตุนะครับเจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับก็ได้ตั้งจุดตรวจนะครับอยู่บริเวณหน่วยบริการตำรวจคลองขลุงนะครับ เพื่อกวดขันในเรื่องของวินัยการจราจรนะครับซึ่งนำมาซึ่งอุบัติเหตุทางถนนแล้วก็มีการจับกุมนะครับจับกุมรถยนต์บิ๊กรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับที่ขับรถเร็วเกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนด บุคคลนะครับที่ทำการถ่ายคลิปนะครับได้มาสองคนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผู้ถูกจับกุมเลยนะครับมาถึงก็เห็นตำรวจทำงานอยู่มาถึงก็จอดแล้วก็ทำการถ่ายทอดนะครับบันทึกโพสต์นะครับลงใน เฟซบุ๊ก ของตนเองนะครับแล้วก็มากล่าวหาว่าเจ้าที่ตำรวจทางหลวงไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานจราจรเพียงแต่เป็นเจ้าพนักงานทางหลวงไม่มีอำนาจที่จะมาตั้งจุดตรวจไม่มีอำนาจออกใบสั่ง นะครับไม่มีอำนาจที่จะมารับชำระค่าปรับหรือเปรียบเทียบปรับซึ่งอันนั้นเป็นความเท็จทั้งสิ้นเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะครับถามว่าทำไมทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงจึงมองว่าเจตนาของบุคคลดังกล่าวเป็นเจตนาอันทุจริตที่วิญญูชนนะครับไม่พึงมีนะครับเพราะว่ามันเป็นการเตรียมการมาไว้ก่อน การเตรียมการมาก่อนถ้าฟังในคลิปท่านจะเห็นได้ว่าไหนเอาข้อกฎหมายมาดูซินะครับบอกให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยบอกให้เอาข้อกฎหมายมาดูก็ดีนะครับหรือเตรียมการที่จะมาถ่ายทอดสดนะครับแล้วบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มีพฤติการในลักษณะนี้นะ มีพฤติการในลักษณะนี้เนี่ยมาหลายครั้งนะครับมาหลายครั้ง นะครับซึ่งในครั้งอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางตำรวจทางหลวงนะครับอาจจะไม่ได้สร้างความเสียหายในลักษณะนี้ นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าในฐานะต้องเรียนตรงๆว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับแต่มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อมั่นขององค์กรบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งมันคงจะปล่อย นะครับซึ่งคงจะปล่อยนะครับปล่อยปละละเลยไม่ได้เราต้องทำความเข้าใจและเรียกความเชื่อมั่นให้ฟื้นคืนกลับมานะครับ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยตั้งข้อหาอะไรกับผู้ที่ก่อเหตุบ้าง
ก็จะมีทั้งความผิดที่เป็นความผิดส่วนตัวนะครับแล้วก็ความผิดที่เกี่ยวกับหน่วยงานนะครับในความผิดหน่วยงานเองเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ก็มีทั้งโทษจำคุกโทษปรับนะครับในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับส่วนในความผิดส่วนบุคคลหรือเป็นเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการดูหมิ่น นะครับโทษทีครับเป็นการหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาททั้งส่วนตัวและก็เป็นการหมิ่นประมาทในการโฆษณาแล้วก็ยังมี ความผิดในเรื่องของการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนั้นในความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับก็ต้องเรียนยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรมดังกล่าวเป็นความผิดใดก็ตามนะครับเราก็ต้อง ยืนยันว่าเราจะดำเนินการอย่างถึงที่สุดนะครับ
แล้วความผิดอย่างนี้ยอมความได้ไหมครับ
ยอมความไม่ได้ครับเพราะเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินบางส่วนยอมความได้ในเรื่องการหมิ่นประมาทก็เป็นการยอมความได้ เพราะนั่นเป็นความผิดส่วนบุคคลนะครับแต่ความผิดในเรื่องการดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นความผิดอาญาแผ่นดินซึ่งไม่สามารถยอมความได้
ผู้การครับที่บอกว่าเขามีการเตรียมการมาแสดงว่าคนนี้เขาทำลักษณะนี้หลายครั้งแล้วผู้การก็มี
เราได้ไปติดตามดูในโซเชียลมีเดียนะครับเขาก็มีลักษณะนี้นะฮะ มีการเผยแพร่ในลักษณะนี้อยู่หลายครั้ง ครับ
เขาติดต่อเข้ามาขอพนักเจ้าพนักงานหรือยังครับ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมผมผมก็นำเรียนนะครับว่า หากผู้ดำเนินการเนี่ยนะครับ ได้ได้สำนึกเนาะ หรือได้รับรู้ว่าตนเองได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมต่อพี่น้องประชาชนลงไปอย่างไรเนี่ยนะครับ การที่จะกลับตัวแล้วไม่ทำอีกนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเราเนี่ยยอมรับนะครับยอมรับและยอมให้อภัยแต่ความผิดก็คือความผิดนะครับเพราะว่า บุคคลดังกล่าวแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับการกระทำเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่ายอมย่อมเล็งเห็นผลของตัวเองอยู่แล้วนะว่าตัวเองทำอะไรขึ้นมาแล้วมันจะต้องได้รับอะไรออกไปเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะครับ ครับยอมรับ ความผิดตรงนั้นของเขาเองครับ
อยากฝากอะไรถึงประชาชนหรือให้ประชาชนรับรู้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม
ครับ ต้องต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่ากฎหมายเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีไว้ให้ตำรวจบังคับใช้ กฎหมายคือแค่กรอบนะครับ ที่เพื่อต้องให้พวกเรานะครับรวมตำรวจด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทราบว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนในสังคม นะครับดังนั้นผมจึงวิงวอนว่าอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเราช่วยกันปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะการปฏิบัติตามกฎหมายมันจะทำให้สังคมนะครับสงบสุข เจ้าที่ตำรวจมีหน้าที่ในเรื่องของการนะครับควบคุมดูแลชี้แจงให้คำแนะนำ นะครับแล้วบังคับใช้กฎหมาย กับผู้ที่ไม่สนใจที่ปฏิบัติตามกฎหมายคือรู้แต่ไม่สนใจ นะครับพวกนี้เราก็คงจะต้องต้องบังคับใช้ดำเนินการนะครับเพื่อความสงบสุขนะครับแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม นะครับแล้วขอให้มั่นใจว่านะครับไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นะครับ คนไหนนะครับ ที่กระทำการโดยไม่มีอำนาจ นะครับไม่มีหรอกครับที่ใครจะไปแต่งกายเป็นตำรวจสี่ช้าห้าคนออกไปตั้งจุดตรวจบนถนนในกลางวันแสกๆโดยตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่เพราะนั่นคือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับซึ่งมันมีโทษนะมีโทษจำคุกนะครับที่อันตรายและร้ายแรงยิ่งกว่าพี่น้องประชาชนโดยปกติด้วยซ้ำไป ฉะนั้นผมถึงเรียนว่าใน ฐานะวิญญูชนนะ นะครับหน่วยงานเราเนี่ยรับฟังนะรับฟังความคิดเห็นนะครับและยินดีที่จะตอบข้อสงสัย ของพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆเรื่องนะครับขอให้ดำเนินการโดยสุจริต
ผู้การครับขออนุญาตถามอยากให้ผู้การอธิบายให้ชัดเจนเลยว่าขอบเขต พื้นที่รับผิดชอบตำรวจทางหลวงเป็นจุดใดอะไรยังไงประชาชนจะได้เข้าใจแล้วไม่มีการไลฟ์ลักษณะแบบนี้อีกครับ
โอเค นะครับก่อนอื่นต้องนำเรียนนะครับเรามีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างพี่น้องประชาชนอาจจะสงสัยเพราะว่าก็เคยมีคลิปเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะตำรวจทางหลวงไปจับต่างด้าวได้ไหม นะครับเพราะคิดว่าเป็นแค่ตำรวจจราจรตำรวจคือตำรวจ นะครับความผิดอาญาทุกประการนะครับความผิดที่มีโทษอาญาทุกประการที่ปรากฏแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจผู้ใดก็แล้วแต่ต่อให้เป็นตำรวจฝ่ายอำนวยการนะ นะครับก็มีอำนาจและก็มีหน้าที่ที่จะต้องจับกุมผู้กระทำความผิดหรือดำเนินการนะครับกับผู้กระทำความผิดนะครับซึ่งตำรวจทางหลวงเองก็เป็นตรงนั้นด้วยนะครับ อำนาจหน้าที่ที่เป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่พิเศษ อย่างเช่นของเจ้าพนักงานจราจรนะครับที่ต้องปฏิบัติตามพระราชจราจรทางบกนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับนะดูแลกฎหมายจราจรรถยนต์ขนส่งนะครับการออกใบสั่งนะครับการตั้งจุดตรวจต่างๆพวกนี้นะครับ ทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยถ้าท่านไปดูกฎหมายพรบจราจรทางบกมาตราสี่อนุสามสิบสี่ก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เขียนไว้เลยล่ะว่าตำรวจทางหลวงเป็นเจ้าพนักงานจราจรนะครับแต่จริงๆเราเป็นเจ้าพนักงานจราจรตามข้อฉอชิงก็คือการได้รับการแต่งตั้งจากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร เพราะกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับแล้วเราก็ยืนยัน ทีนี้ถามว่าพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจทางหลวง นะครับในพื้นที่รับผิดชอบหลักของตำรวจทางหลวงคือทางหลวงทั่วประเทศ นะอันนี้ทางหลวงทั่วประเทศนะครับเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นการติดตามจับกุม นะฮะการกระทำความผิดที่มีการต่อเนื่องเช่นพบการกระทำความผิดนะครับขนยาเสพติดมาอยู่บนทางหลวงไล่ติดตามจับกุมเข้าไปในป่าในเขานะครับอันนั้นก็เป็นความผิดต่อเนื่องที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับตั้ง จุดตรวจนะ นะครับตั้งจุดตรวจนะครับหรือตั้งจุดสกัดบนทางหลวงนะครับอันนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นว่านั่นคือการปฏิบัติหน้าที่นะครับในขอบเขตอำนาจหน้าที่รับผิดชอบของเรา
ครับท่านครับเรียนถามนิดนึงในเรื่องของช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยทางตำรวจทางหลวงมีการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้บ้างหรือยังครับ
ในทุกเทศกาลนะครับนะครับรวมถึงเทศกาลปีใหม่จริงๆสมัยก่อนเราก็จะมีสองเทศกาลเนาะก็จะมีปีใหม่สงกรานต์เดี๋ยวนี้เรามีหลายเทศกาลนะเดือนนี้เนี่ยเรามีหลายเทศกาลมากเราหยุดสามวันสี่วันในช่วงหยุดยาวและในเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยได้รับมอบหมายนะ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้เป็นหน่วยงาน นะครับในการประสานงานและดูแลที่จะอำนวยความสะดวกและป้องกันนะครับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนทางหลวงกับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางนะครับในช่วงเทศกาลนั้น ในมาตรการเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามประการ นะครับในมาตรการแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือมาตรการในเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุ นะครับที่จะเกิดขึ้นจากการเดินทางอุบัติเหตุจากการเดินทางในช่วงเทศกาลนะครับบนทางหลวงนะผมเน้นย้ำว่าบนทางหลวงเลยแล้วกันหนึ่งเกิดจากความเร็วนะครับ อันนั้นเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งถึงเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองในเรื่องของการตัดหน้า นะครับการตัดหน้ากับความเร็วในประกอบกันนะ ถ้าเราขับรถมาด้วยความเร็วมีรถขับรถตัดหน้าอยู่กลางถนนก็ดีหรือรถออกมาจากซอยก็ดีหรือออกมาจากร้านอาหารด้านข้างก็ดีเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นสองประการนี้จะออกประกอบกันจึงเป็นสาเหตุหลักเลย อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เริ่มจะมีสถิติเพิ่มมากขึ้นนะครับในทางหลวงก็คือในเรื่องของการหลับใน นะครับในเรื่องของการหลับในเนื่องจากการเดินทางช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะใช้เวลานานแล้วก็มีความอ่อนล้านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เราเราเป็นสาเหตุก็คือในเรื่องของการดื่มขับ ฉะนั้นมาตรการป้องกันอุบัติเหตุเราก็จะแบ่งออกเป็นสองห่วงห่วงระยะเวลาก่อนที่จะถึงเทศกาลนะครับเราจะตั้งลักษณะของการเตือนนะ เตือนพี่น้องประชาชนอาจจะเห็นตำรวจทางหลวงมาตั้งกล้องตรวจจับความเร็ว นะครับก่อนช่วง อันนี้เพื่อเป็นการเตือนว่าการขับขี่รถด้วยความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดมันจะนำอันตรายมาให้นะครับและในช่วงเทศกาลอันนี้เป็นมาตรการที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือการอำนวยความสะดวกในการจราจร นะครับซึ่งก็จะอยู่ในบริเวณขอบเขตสักประมาณสองร้อยกิโลเมตรนะครับรอบเขตกรุงเทพมหานคร นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของการเปิดช่องทางพิเศษที่เราทำมาแล้วได้ผล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการ การห้ามรถบรรทุกนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผู้ประกอบการว่าห้ามรถบรรทุกเดินในบางเส้นนะครับในห่วงระยะเวลาต่างๆนะครับรวมถึงปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกรมทางกรมทางหลวงนะครับก็ได้ ให้ใช้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เนาะ นะครับในการที่จะเป็นช่องทางพิเศษในการที่รับรถเข้าและออกจากกรุงเทพมหานครซึ่งใน สองสาม เทศกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างดีนะครับได้ผลเป็นอย่างดี มาตรการสุดท้ายเป็นในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชน นะครับในปีนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีอยู่สองเขาเรียกว่าของขวัญสองอันใหญ่ๆนะอันแรกเลยก็คือในเรื่องของการที่จะให้หน่วยบริการตำรวจทางหลวงทั่วประเทศทั้งสองร้อยห้าแห่งนะครับ สังเกตง่ายก็คือตึกที่เป็นสีขาวสีแดงอยู่ริมถนนนี่นะครับจัดห้องพักสำหรับพี่น้องประชาชนกรณีที่เดินทางแล้วเกิดความเหนื่อยล้าก็ดีอยากจะพักก็ดีหรือบางทีจะเข้าปั๊มโอ้โหมันเต็มนะครับมาแวะที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงของเราเรามีห้องน้ำบริการมีห้องพักบริการนะครับ บริการฟรีนะ ท่านจะพักแค่ สองสาม ชั่วโมงท่านจะขอนอนค้างคืนท่านจะขอนอนสักสองคืนก็ได้นะ นะครับเราให้บริการฟรีแล้วก็ท่านสามารถที่จะตรวจสอบนะครับแล้ว booking หรือว่าจองนะจองห้องพักไว้ก่อนนะทางออนไลน์ได้นะครับซึ่งเรากำลังประชาสัมพันธ์นะครับข้อมูลต่างๆลิงก์ต่างๆนี้ผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็ผ่าน Facebook ของตำรวจทางหลวง อีกอันหนึ่งครับปีนี้เราได้ร่วมกับเอกชนนะครับได้ร่วมกับเอกชนเนี่ยจัดจุดแจกนะจุดแจกเครื่องดื่มนะครับนอกเหนือจากน้ำเปล่านะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่บรรเทาความเหนื่อยล้าของพี่น้องประชาชนเนี่ยร้อยจุดทั่วประเทศทั้งขา ขาออกและขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับท่านก็สามารถติดตามตรงนี้นะครับนะครับติดตามรายละเอียดข้อมูลต่างๆตรงนี้นะครับได้ที่ Facebook ตำรวจทางหลวงนะครับผมอยากให้อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเป็นเพื่อนกันเพราะท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารท่านจะสามารถที่จะส่งผ่านความต้องการส่งผ่านเรื่องร้องเรียนนะครับหรือจะส่งผ่านเหตุการณ์ที่อาจจะเห็นว่าคนโอ้ยรถคันนี้ขับแล้วน่าจะอันตรายรถคันนี้ขับแล้วดูแลไอ้เมาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นช่องทางรับข้อมูลและไปดำเนินการ นะครับจากการให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ครับท่านครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของระบบตัดแต้มที่จะส่งเสริมวินัยจราจรที่จะเริ่มในวันที่
อันนี้เป็นนะ
เก้า มกราคมนี้เนี่ยมีหลักเกณฑ์หรือว่าอะไรยังไงบ้างครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ทราบ
ครับ ครับ ก็ในเรื่องของระบบการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถหรือที่เรียกว่าตัดแต้มเนี่ยนะครับจริงๆเรามีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแต่ว่ากฎหมายตอนนั้นเนี่ยกับเทคโนโลยีเนี่ยมันมันไม่สอดคล้องกัน ทำให้กระบวนการการบังคับใช้หรือปฏิบัติตามกฎหมายมันมันยังไม่มีประสิทธิภาพเราก็มาแก้ไขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เอ่อต้องบอกว่ามันอยู่บนหลักการนี้ครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย นะครับ การทำผิดกฎจราจรเนี่ยนะครับมันก็จะมีโทษอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโทษปรับซึ่งการโทษปรับเนี่ย บางคนก็มองว่าไม่เป็นไรผมมีตังค์ผมมีเงินจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับไปเขาไม่ล่มจมนะครับแต่เรื่องของคะแนนความประพฤติครับมันให้ความยุติธรรมเพราะทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะมีคุณจะจนคุณจะมีสิบสองคะแนนเท่ากัน นะครับการทำผิดกฎจราจรที่กำหนดหรือกฎหมายจราจรในข้อหาที่กำหนดก็ถูกตัดคะแนนไปเรื่อย นะครับแต่ทำไมต้องมีสิบสองคะแนน นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักการที่ให้โอกาสแก้ไขครับ ถ้าถูกตัดหนึ่งคะแนนท่านได้รับใบสั่งรู้แล้วว่าเราขับรถเร็วถูกตัดหนึ่งคะแนนเอ๊ะเราอยากทำดีกว่าถ้าท่านไม่ทำอีกนะครับในครบรอบหนึ่งปีนะคะแนนหนึ่งคะแนนที่ถูกตัดไปก็จะกลับคืนมา นั่นคือหลักการในการให้โอกาส นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้สนใจใครไม่สนใจไม่ยอมใช้โอกาสนั้นก็พยายามตัดถูกตัดเรื่อยไม่สนใจ นะครับสักวันหนึ่งท่านถูกตัดคะแนนเหลือศูนย์คะแนน สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะออกหนังสือนะครับพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ทุกประเภททุกใบนะท่านอาจจะมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ใบขับขี่รถยนต์ใบขับขี่รถบรรทุกนะครับใบขับขี่สาธารณะอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ใบไหนที่ท่านมีจะถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นเวลาสาม เก้าสิบวัน และในระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ท่านไม่สามารถที่จะไปขับรถได้นะจริงๆไม่ใช่ไม่สามารถนะแต่ถ้าท่านฝ่าฝืนไปขับรถก็จะมีความผิดนะครับ มีโทษจำคุกสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตัวนี้ก็ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งนะที่จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยนะครับเอ่อเคารพตัวเองนะคำว่าเคารพตัวเองคือขับรถนะครับอยู่ในกรอบของกฎหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสังคมต่อพี่น้องประชาชนต่อคนร่วมทางร่วมกัน นั่นคือเจตนารมณ์ ถามว่าจะบังคับใช้ในวันที่เก้ามกราคมนะครับก็ความผิดที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่มีในเรื่องของการตัดแต้มการตัดแต้มก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมเป็นต้นไป นะครับแล้วก็ขอเรียนว่าเราดำเนินการอยู่บนระบบที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับเป็นมาตรฐานสากลเพราะว่าการตัดแต้มนั้นเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นในระบบเรียกว่าระบบ พี ที เอ็ม หรือ Police Ticket Management หรือระบบบริหารจัดการใบสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นระบบกลางที่รวบรวมข้อมูลใบสั่งทั้งหมดของประเทศไว้ที่นั่น นะครับดังนั้นท่านที่ได้รับใบสั่งนะครับท่านที่ได้รับใบสั่ง นะครับก็จะถูกตัดแต้มโดยอัตโนมัติ นะครับกระทำผิดกฎหมายได้รับใบสั่งไม่ว่าจะเป็นใบสั่งที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเขียนให้ก็ดีหรือใบสั่งที่ส่งทางไปรษณีย์ไปยังบ้านท่านก็ดีนะครับอันนี้ก็จะถูกตัดแต้มโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับใครที่ท่านพี่น้องประชาชนที่สงสัยหรืออยากจะรู้อ่ะแล้วจะรู้ได้ยังไงผมถูกตัดแต้มหรือผมถูกใบสั่งไหมก็มีช่องทางในสองช่องทางนะครับก็คือผ่านทางเว็บไซต์ e-ticket หรือใบสั่งจราจรสำหรับประชาชนนะครับท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนตรวจสอบใบสั่งทางชำระตรวจสอบคะแนนความประพฤติในการขับรถของตัวท่านเองนะตรวจสอบของคนอื่นไม่ได้นะครับนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยังมีแอปพลิเคชันขับดี นะครับที่ที่ท่านยังสามารถที่จะเลือกใช้นะครับตามความต้องการของท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน โอเค ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ก็ต้องเรียนตรงๆว่า จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าตำรวจทางหลวงเองก็มีคลิปพวกนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ทำไมในครั้งนี้ถึงจะต้องออกมาแถลงข่าวดำเนินคดี เพราะอย่างที่ที่นำเรียนนะครับจริงเราก็ยึดถืออุดมคติตำรวจเนาะ นะครับก็คืออดทนต่อความเจ็บใจ นะครับอันไหนก็ตามที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์หรือว่ามันไม่ได้เป็นผลร้ายต่อสังคมมากมายนัก นะครับเราก็พยายามชี้แจงไปยังผู้ที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับจริงๆแล้วเราชี้แจงไปยังผู้เกี่ยวข้องโดยตรงว่าการกระทำของเขาเนี่ย นะครับจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเนี่ยนะครับมันมีช่องทางที่เหมาะที่ควร นะครับมีช่องทางที่เหมาะที่ควรให้หาข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะครับเพราะไม่งั้นมันจะทำให้เกิดความเสียหายแต่ครั้งนี้เนี่ยครับก็ต้องเรียนตรงว่ามันเกิดความเสียหายไปไปเยอะนะครับ นะครับเพราะว่าคลิปมันเผยแพร่ไปเยอะแล้วก็เผื่อก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเราก็ไปดูตามคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็เห็นว่ามันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะคนที่ที่ที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจผิดจริงๆแล้วก็ มันถึงจำเป็นที่จะต้องมามานำเรียนสังคมให้รับทราบแล้วก็ต้องดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณครับมีอะไรให้เรารับใช้ช่วยเหลือก็อย่าลืมนะครับตำรวจทางหลวงนะครับ เฟซบุ๊ก ตำรวจทางหลวงหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับโทรได้ตลอดเวลา นะครับส่วนจะ รับสายท่านได้ทันใจหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะเพราะว่าผู้ผู้ใช้งานอาจจะมีเยอะ เฟซบุ๊ก ของเราดีที่สุดนะครับช่วยเผยแพร่ เฟซบุ๊ก ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ เราก็จะมีมีกิจกรรมต่างๆนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับรางวัลนะครับกับผู้ที่เข้าร่วมรวมถึงนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีโครงการตาวิเศษนะฮะ ที่มีแจกรางวัลทุกเดือนนะครับนะครับแล้วบอกได้เลยว่าพี่น้องประชาชนที่ส่งคลิปมาทาง เฟซบุ๊ก ตำรวจทางหลวงครับได้รับรางวัลที่หนึ่งไปหลายรางวัลแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่ช่องทางอื่นจะอยู่ในกรุงเทพของเราก็จะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เรียนฝากเพื่อการรวมถึงท่านสื่อมวลชนเนี่ยนะครับก็ส่งคลิปมาได้นะนะส่งคลิปมาได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่ได้มาช่วยในการทำข่าวของเราในวันนี้ค่ะทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงก็ขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้เป็น